อะไรนะครับ
ไปก่อนไปก่อน
เป่าไปแล้วใช่ไหม
ผมเปล่าแล้วแต่ผมไม่ได้กินมาแล้วนี่
ขึ้นขึ้นนมขึ้น
ขึ้นเหรอ
ขึ้นแดงขึ้นแดงเอาเครื่อง
เมื่อคืนกินไหมครับพี่คืน
เมื่อคืนกินอยู่ครับ
เมื่อคืนกินเหล้าอะไรเบียร์
กินเหล้าหงครับ
เหล้าหง อันนี้แกะใหม่นะ
หลายอยู่
เงียบไหลคือถือเป่าวะยังเทียมปะ แรงกว่านี้แรงกว่านี้แรงกว่านี้ โอเคมีใบขับขี่ไหมครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เอามาครับ
เกิน พี่หาคนมาประกันตัวนะ
โดนจับเมาแล้วขับด้วยนี่
โดนจับมาแล้วค่ะเราประกันตัวเราก็ออกไปไป
ขึ้นนี่หนักแน่นอนขึ้นนี่
พวกมึก
ไม่ได้หนักนะผมกินไม่ไม่อะไรนะ
ตื่นเช้ามาก็ยังเหลือห้าสิบว่าธรรมดา
เหรอ ไม่ไม่ได้ถอนเลยใช่ไหม
ว่าถอน
อืมเราได้กินเลยไหม
ป๋าไม่ถอนยังเหลือเท่านี้แสดงว่า
อันนี้อันนี้ไปสั่งครับไม่สวมหมวกนิรภัย
<laughs> หนักเยอะ
แล้วแล้วถ้าผมที่ผม
บัตรประชาชนเดี๋ยวจะบันทึกจับกุมแล้วก็จะส่งตัวพี่ให้ร้อยเวร พี่ก็หาญาติมาประกันตัวกับร้อยเวรหลักทรัพย์ก็ประมาณห้าพันบาท แล้วก็ไปจ่ายค่าปรับที่ศาล แต่ว่าเงินประกันตัวที่โรงพักเนี่ยถ้าไปเสียค่าปรับที่ศาลเสร็จก็ค่อยมาติดต่อรับคืน